โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากนะคะ โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพ จะใช้เชื้อเพลิงที่หาได้โดยปลูกในพื้นที่รอบชุมชน เช่นหญ้าเนเปียมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตไฟฟ้าค่ะ ซึ่งหลังจากขั้นตอนของการผลิตไฟฟ้าแล้ว ของเหลือที่ได้จะเรียกว่ากากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ ซึ่งเกษตรกรก็จะนำไปใช้ในเรื่องของการทำเกษตรได้อีกต่อนึงค่ะ ที่เห็นเป็นสีเขียวๆกองขนาดมหึมานี้ยังไม่ใช่กากที่เหลือจากกระบวนการผลิตนะคะ แต่เป็นหญ้าเนเปียซึ่งเกษตรกรนำมาขายและกองไว้ เตรียมเข้าสู่กระบวนการผลิตค่ะ เขาจะตัดหรือเรียกว่าสับละเอียดมาแบบนี้ละค่ะ แต่ภายหลังจากเข้าสู่กระบวนการผลิตเรียบร้อยแล้ว เครื่องแยกกากก็จะทำหน้าที่ในการแยกกากกับน้ำออกจากกัน ดูใกล้ๆ กากจะมีลักษณะคล้ายๆกับดิน สีจะออกน้ำตาลเข้ม เนื้อก็จะหยาบสักหน่อย ส่วนน้ำก็เช่นกัน สีจะคล้ายๆกันค่ะ แต่ก็น่าแปลกคือมันแทบจะไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรเลยนะคะ เห็นกองพะเนินอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่ากากและน้ำหมักมีคุณสมบัติไม่แพ้ปุ๋ย เราจึงเห็นรถวิ่งเข้าออกทั้งวัน เพื่อมาบรรทุกเจ้ากากที่ว่านี้ หรือแม้กระทั่งน้ำก็จะถูกบรรทุกออกไป เพื่อใช้ในพื้นที่ปลูกพืชพลังงานนั่นเอง สำหรับน้ำก็จะฉีดพ่นกันแบบนี้แหละค่ะ ว่ากันว่าจะทำหน้าที่คล้ายๆกับปุ๋ย แต่ต่างกันตรงที่ต้นทุนต่างกันเยอะมากๆ เป็นที่นิยมของเกษตรกรที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกับโรงไฟฟ้านั่นแหละค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของน้ำนะคะ ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมนำไปฉีดพ่นลงในแปลงของหญ้าเนเปีย เดือนหนึ่งก็จะฉีดประมาณครั้งถึงสองครั้งก็ได้ค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เกษตรกรนั้นลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เป็นเกี่ยวกับปุ๋ยได้มากเลยล่ะค่ะ ส่วนในเรื่องของกากแล้วก็ตะกอนนั้นเกษตรกรก็ชอบไม่แพ้กันค่ะ สำหรับกากในแต่ละวันเกษตรกรก็จะมาบรรทุกนำไปใช้ประโยชน์ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว แต่การใช้ก็จะต่างกับน้ำหมัก ซึ่งกากเขาจะนำไปผสมลงในดิน เพื่อเพิ่มธาตุอาหาร เขาเรียกว่าวัสดุปรับปรุงดิน ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยลงไปได้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ เท่าที่เห็นส่วนมากเกษตรกรจะใช้ในการปลูกพืชผักเป็นหลัก โดยเฉพาะการปลูกผักปลอดสารเคมี ดูสิคะเนี่ย ผักงามและให้ผลผลิตดีมากเลยล่ะค่ะ โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากนะคะ มีแนวคิดว่าเมื่อชุมชนมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตก็จะต้องดีขึ้น สิ่งแวดล้อมก็จะต้องดีขึ้นด้วย จะเกิดการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อย่างภาพที่เราได้เห็นในวันนี้ล่ะค่ะ